ค่ะ
ไปที่คุณศรชัยครับ
คุณศรชัยคะ สวัสดีค่ะ จากยะลานะคะ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสอบถามเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุใช่ไหมคะ
ครับผม
เกิดปัญหาอะไรขึ้นคะ
คือผมทำการย้ายจากจังหวัดนราธิวาสมาที่ยะลาช่วงที่ผมกำลังทำเรื่องย้ายอยู่นั้น เงินสูงอายุเขาไม่โอนเข้าให้สี่เดือนครับ
อืม
อืมมีการเปลี่ยน
โอเคโอเคอันนี้อันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับจริงๆจริงๆเวลาเราย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งต้องไปย้ายเข้าครับ
แต่สำมะโนครัว
พอไปย้ายเข้าพอไปย้ายเข้าก็ต้องแจ้งย้ายย้ายย้าย
ครับทีนี้
ย้ายออกจากพื้นที่เดิม
เออแจ้งแจ้งขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุใหม่ด้วยอะครับ
กับที่ย้ายเข้าไป
ใช่ครับไม่ได้แจ้งใช่ไหมจะจะย้ายแต่ทะเบียนบ้านใช่ไหมครับ
ครับย้ายทะเบียนบ้านเสร็จผมก็ไปแจ้งทีหลังครับ
เออนั่นแหละพอไปแจ้งทีหลังมันก็ข้ามปีงบประมาณเนี่ยพอมาข้ามนี่ไปย้ายไม่ได้มาตั้งแต่เดือนไหนอะครับ
นับนับตั้งแต่เดือนกันยาถอยหลังไปสี่เดือนครับ ทั้งหมด
อืมแล้วนี่เดือนนี้ได้ยังครับตุลานี้ได้ยังครับ
เดือนนี้ที่อบตใหม่ทำให้ได้ครับ ได้
เอ
อ่า
เดือนนี้
อนั่นแหละครับก่อนนั้นไม่ได้เพราะย้ายไงครับย้ายย้ายแล้วไม่ได้
เหตุผลอย่างที่พี่ถนอมบอกไปเมื่อกี้เลย ย้ายแล้วไม่ได้ไปแจ้งเขาว่าเราย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเขาแล้ว
ใช่ อย่าลืมนะเวลาย้ายสถานที่อยู่ใหม่นะครับต้องไปขึ้นทะเบียนซึ่งอันนี้ต้องกลับมาทบทวนในเชิงนโยบาย พูดก็พูดเถอะเรื่องนี้ต้องพูดในนโยบายไม่งั้นชาวบ้านก็จะมีปัญหาตกหล่นแบบนี้ถามว่ามันเป็นความผิดของชาวบ้านเหรอผมก็ต้องบอกว่ามันต้องเป็นนโยบายการแก้ไขปัญหาของนโยบาย
มันจริง
กระทรวงพัฒนาสังคมต้องจัดการเรื่องนี้ให้ให้จบกับมหาดไทย
จริงๆมันน่าจะออนจริงๆมันน่าจะออนไลน์
คือไม่ใช่เอ๊
ระบบ
ไม่ใช่ มันต้องทำให้เป็นสิทธิ์ที่ชาวบ้านจะต้องได้
อืม
และได้ไปตลอดจนกว่าจะเสียชีวิต
ไม่ว่าจะย้ายอยู่ตรงไหนก็ตาม
ใช่แล้วไม่ต้องมาลงทะเบียน
ใช่
จริงไหม
ก็ถึงบอกว่ามันจะต้องแบบเหมือนกับเราอยู่ธนาคารไหนโอนไปอะไรยังไงก็ได้หมดน่ะจะย้ายที่บ้านยังไง
ใช่ ตราบเท่าที่เขายังไม่ตายเขาก็ต้องได้ตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปจนตลอดชีวิตไม่ต้องไปลงทะเบียนไม่ต้องไปขึ้น
ก็อืม ใช่ค่ะ ไม่ต้องไปแจ้งใหม่ว่าย้ายบ้าน
หรือถ้าคุณจะบอกว่าตายยังเนี่ยก็ต้องไปแสดงปรากฏตัวก็ว่ากันไป
อืม
เอออันนี้ต้องแก้ในเชิงนโยบายนะก็มีเสียงเรียกร้องอยู่เหมือนกันนะว่าให้เป็นสิทธิ์ ถ้าพอเป็นสิทธิ์ปั๊บเนี่ย มันไม่ต้องไปลงทะเบียนนะ
ใช่เหมือนเราเป็นสิทธิ์เบิกข้าราชการ
มันไม่เหมือนกับไอ้นี่ไอ้ลงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
ค่ะ
ถูกไหมมันต่างกันนะมันไม่ใช่สิทธิ์นะ
ใช่ อันนั้นมันเป็นการให้
เป็นการจัดสวัสดิการ
ชั่วเขาเรียกว่าเป็นเป็นกรอบวงเงินในระดับหนึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็พิจารณาเกณฑ์ใหม่
ครับ
แต่นี่มันเกณฑ์เดิม
เอานะลุงนะก็ต้องยอมรับนะลุงนะเพราะว่าเราไม่ได้มาแจ้งตั้งแต่ต้นนะลุงนะสวัสดีครับลุง
สี่เดือนอาจจะต้องผ่านไป
ครับ สวัสดีครับ
ครับเขาจะไม่ถอยหลังให้แล้วเพราะข้ามปีงบประมาณไปแล้วนะครับ
ค่ะก็ ใช่ค่ะก็พูดเผื่อไปให้กับพี่น้องประชาชนท่านอื่นด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคนที่ต้องการย้ายภูมิลำเนา อย่าลืมที่ย้ายออกแล้วต้องไปแจ้งด้วย
อืม
ต้องไปแจ้งคนที่ย้ายเข้าด้วยนะคะว่าเราเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเขาแล้ว
ครับ
ให้เขาจัดสวัสดิการให้ด้วย
เอาตามผมว่าไหมเล่ากระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อ่ะ
อืม
พอหกสิบปีขึ้นไปอัตโนมัติไม่ต้องมาลงทะเบียนให้ยากยุ่งยุ่งยาก
โอนไปเลย
ก็โอนเลยครับ
จนกว่าจะมีการแจ้งตาย
พอปีหน้าปั๊บเอได้แล้วหกร้อย
ยังไม่ได้
ยังอ่ะ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงนะ
น้ายังไม่ได้เหมือนกันนะอายุก็ยังไม่ได้
อืม <laughs>